ชอบพูดกันจังคำแบบนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่ามีอุบัติเหตุ ใครเคยพูดคำคำนี้บ้างคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ เวลาให้พรลูกหลาน มักจะพูดคำคำนี้ ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วรู้สึกใจห่อเหี่ยวใจแป้วใจไม่ดีใช่ไหมคะ ยิ่งถ้าเรารู้สึกติดต่อกันเกิน สิบเจ็ด วินาทีนะคะ จะเกิดโมเมนตัมหรือแรงเหวี่ยงที่เหนี่ยวนำเหตุการณ์สถานการณ์ทำให้เราเจอเรื่องแย่ๆเข้ามา ถ้าพูดถึงในเรื่องของระดับจิตใต้สำนึกนะคะ จิตใต้สำนึกเขาไม่รู้หรอกค่ะ ว่าตอนนี้เราต้องการอะไรนะคะ แต่พอเราได้ยินคำคำนี้เรารู้สึกใจห่อเหี่ยวใช่ไหมคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นคำว่าให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีกินมีใช้อย่างเหลือเฟือ ให้เดินทางอย่างปลอดภัย เห็นไหมคะ พอได้ยินคำคำนี้รู้สึกใจฟู รู้สึกดี รู้สึกมีพลังใช่ไหมคะ คำพูดของคุณสำคัญมากๆ ถ้าพูดคำไหนนะคะ แล้วใจห่อเหี่ยวใจไม่ดี แบบนี้ไม่ดีแน่ๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าพูดแล้วรู้สึกด้วยนะคะ ก็จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะคะ ใครที่เคยให้พรโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ เวลาให้พรลูกหลานนะคะ ลองเปลี่ยนใหม่เป็นคำนี้ดูนะคะ เป็นคำที่เป็นมงคล และที่สำคัญค่ะ เป็นคำที่นำพาแต่ความโชคดีมาให้ด้วยนะคะ